ยกสวยครับ ยิงบ่หยุดเลยเฮาก็ได้ เสียของครับได้คิวมา เข้าไปแล้วนะคอร์ด โอ้โห ตันสวย รอดอยู่บ่น้อผมสวนครับ เห็นต่อได้นะ ดึงโดน ตีรอดเลยเนี่ย ดึงบ่โดน ยังบ่ดึงหรือเปล่าสวย กราบสวัสดีครับ อยู่ผม 14K นะครับ วันนี้มาโซโล่แรงค์นะครับ 10 ดาวนะครับ เทพเทลครับ ส้นเล่นกับคาเฟนี่นะครับ คุณก็ไปเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ โซโล่แรงไปเรื่อยครับบ่มีไผเล่นนำนะ ไผอยากเล่นด้วยก็แอดมาเลยนะครับ CRM แล้วก็จุดครับ กับหนึ่งนำนะครับ พลังแฝงมันได้เปรียบเราครับ บ่รอดครับนาคอส เสียพลิกไปแล้วนะกิลเดอร์ เพื่อนจ่ายดาเมจบ่ได้นะดูดงี้ ยิงครับเดี๋ยวโลมเขาเจ็บฟรีนะ รอมดึงมาครับ นี่คิดสี่ยกดีสวย โอเคครับ ได้มา2คิวนะครับ ต้นเกม ยกสวยนะคิดสี่แบบล่อแกกดึงอะยกชั่วมาก ตอดป้อมก่อนนะครับเราพลังแฝงเราเป็นปรับเงินด้วย โดนตันแรงจัง คาเฟ่อยู่คนเดียวนะ ป้อมก่อนนะครับเฮาไฟเนี่ยบ่สนคนนะ ป้อมก่อนนะครับ คนเอาตอนใดก็ได้ครับ ใจ damage สุดๆเลยเพื่อน ขอเม็ดเดียว โอเคครับ ได้มา3ตัวนะ ได้ป้อมด้วย แต่ก็เอา3-0ครับตอนเนี้ย ต้องระวังโดนชัตดาวน์ด้วยประเด็น ดาบขี้ได้เรียบร้อยครับ เพิ่มความเร็วครับที่นี่ เงินเราค่อนข้างจะขาดแค่หลีมันนะครับ 1,200 เลยนะ เล่นเที่ยวพยายามอย่าไปเดินคนเดียวนะครับ อยู่ใกล้ๆหมู่ไว้นั่นนี่ครับ เนี่ยครับได้กลางแล้วเป็นนั่นเนี่ย หลังเขานะ เขาคิดสี่อะ ดูด2สวยจริง บ่รอดนะ บ่รอดนะครับ ได้มีดมาเสียสัตว์ดาวด้วย แย่อยู่ครับ อาคอร์ดเป็นไรสวย สอนท่านบ่เนี่ยเฮา ดึงมาผมเล่นได้นั่นเนี่ย เก็บเวฟก่อนละกันครับ ตุยนะ อาจจะเป็นกิลเดอร์เวทครับ บางเฉียบเลย บ่ควรไปเคลียร์คนเดียวครับช็อตนี้ รอมันเข้ามาเวทป่าเอาดีกว่า รอบนั้นตินะ ถ้ามันจะหิวเวฟนะ บ่หิวครับ ตามรู้เลือดนะครับ สิ่งที่3 กินเล็กแบบนี้ยากนะครับ บักห่านี่ขี่มาชนน่าจะง่ายเลยนะ ไงมันขี่ไปแล้วนะ ฟาร์มแทนนาคอร์ดไปก่อนครับ <laughs> ไปแก่งอะ เรียบร้อยครับ เสียโล่มมันจะเสียของด้วยนะ ยกสวยครับ ยิงบ่หยุดเลยเฮาก็ได้ เสียของครับ ได้คิวมา เอามังกรแทนน่าจะเวิร์กผมว่า ได้ดาเมจอยู่นะ เนี่ย สวยครับมูราดแทงให้เรา <laughs> ล่าสุดมูราดมาแทงให้เลย โอเคครับ ได้มังกรมาแทนนะ พอได้เคลียร์แวนการ์ดง่ายๆครับ ป้อมก่อนแล้วกันครับ ข้างหลังโดนนะ ยิงอยู่นะ โคตรมันใส่เมจมันเลยครับ เนี่ยเล่นดีนะ ผมโดนบ่เนี่ย โดนแบบทั้งกิลเดอร์ทั้งเมจนะครับ ระยะไกลนะ เป็นฮีโร่หาตายครับ ค่อนข้างเล่นยากจัดเลยครับ อันเลดมาเนี่ย ต้องระวังบักนั่นอันตีใหม่ครับผม เล่นยากเลยอันเนี้ย ดึงโดนนั่นน่ะ ดูดบ่ได้หยังเลยอะ ซ่อนเพื่อนก่อนนะครับ ยิงบ่เข้าเลยตัวเนี้ย ดึง สวย ยิงฟรีอยู่นะผม อันตีไปซอยครับ อยากเล่นจัด ขอเล่นหน่อย บ่ไหวนะ สตันรัวๆเลย โอ้โห ต้องออกถ้อยวันเนี่ย ดูดิ เดินมาแบบบ่ย้านหยังเลยอะเมจมัน ก็เกิดต้องเข้าแล้ว เมจมันฟรีอะครับ เข้าไปแล้วนคร โอ้โห ตันสวย รอดอยู่บ่น้อผมสวนครับ เห็นต่อได้นะ ดึงโดน ตีรอเลยเนี่ย ดึงบ่โดน ยังบ่ดึงหรือเปล่าสวย น่าจะจบครับไฟเนี่ย ขอคืนได้บ่คาเฟ่สักชีวิตหนึ่ง เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน สวย GG ครับ ดาวที่ 11 ของเราโซโล่แรง ประมาณนี้นะครับเทลนะ จริงๆแบบผมรวยจัดเลยน่าจะได้เล่นแบบเยอะกว่านี้ครับ แต่บ่ค่อยได้เล่นนะครับ คือว่าครับมันเป็นแบบลงแรงโซโล่แรงนะ เพื่อนก็น่าจะบ่เข้าใจเราเท่าใด MVP ครับโซโล่มาชนะ5ตาติดละ อย่าลืมนะครับถ้าอยากเล่นด้วยก็แอดมานะ ผมแบบโซโล่แรงตลอดเลยช่วงเนี้ย เอาของกับประมาณนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาโซโล่แรงให้เบิ่งครับ อยากให้โซโล่แรงตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันครับคลิปหน้า